สวัสดีค่ะวันนี้ดาวจะมาแชร์สำหรับวิธีการบำรุงดูแลมะเขือที่เราปลูกไว้นะคะ ให้ติดลูกดกดอกไม่ร่วงแบบนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เจอปัญหากันบ่อยมากๆก็คือพอมะเขือเริ่มติดลูกแล้วเนี่ยค่อยจะมีพวกเพลี้ยมดต่างๆเนี่ยเข้ามารบกวนค่ะ วันนี้ดาวก็จะมาบอกสำหรับวิธีการบำรุงแล้วก็วิธีการป้องกันมดเพลี้ยต่างๆ ไม่ให้มารบกวนนะคะ อย่างแรกเลยล่ะค่ะก็คือเราต้อง เด็ดริดใบด้านล่างแบบนี้นะคะ ออกเลยค่ะ เพื่อให้กกของมะเขือมีความโปร่งนะคะ แสงแดดส่องถึงแบบนี้ค่ะ พวกมดต่างๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยมากวนนะคะ อันนี้ก็คือเราจะเด็ดใบข้างล่างๆออกเลยค่ะ จะได้มีความโปร่งแบบนี้นะคะ นอกจากเด็ดใบออกแล้วเนี่ยสูตรการบำรุงก็มีส่วนค่ะสำหรับสูตรที่เราจะมาแชร์วันนี้ก็คือจะช่วยป้องกันมดแมลงต่างๆที่อยู่ตามพื้นนะคะ มดเนี่ยเป็นตัวการเลยค่ะนำเพลี้ยเข้ามาสู่ต้นไม้ของเรานะคะ แล้วก็ยังช่วยเร่งดอกเร่งผลป้องกันผลหลุดร่วงดอกร่วงด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูสูตรที่เราจะมาแชร์กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะดาวก็จะเตรียมภาชนะสำหรับผสมค่ะดาวใช้เป็นขันน้ำแบบนี้นะคะ ส่วนผสมแรกที่ใช้เลยก็คือ เปลือกไข่ป่นค่ะดาวก็เอาไปตำให้ป่นๆแบบนี้นะคะ เปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมค่ะ ช่วยป้องกันผลหลุดร่วงได้ดีมากๆเลยนะคะดาวใส่เปลือกไข่ประมาณครึ่งถ้วยแบบนี้ค่ะ ตามด้วยส่วนผสมที่2นะคะก็คือขี้เถ้าถ่านค่ะ ตัวนี้เนี่ยช่วยปรับสภาพดินและยังช่วยป้องกันพวกมดต่างๆที่อยู่ตามพื้นเนี่ยดีมากๆเลยนะคะเราใส่ขี้เถ้าถ่านนะคะ เท่ากับปริมาณของเปลือกไข่ป่นค่ะ ครึ่งถ้วยแบบนี้นะคะพอได้2อย่างแบบนี้แล้วตามด้วยส่วนผสมที่3ค่ะ ที่3ที่เห็นอยู่นี่คือเกลือนะคะ เกลือป่นค่ะแล้วใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อช่วยให้ต้นไม้ของเรามีความแข็งแรงค่ะ ต้านทานโรคได้ดีนะคะ ใส่ไปเลย ส่วนผสมตัวต่อไปของดาวนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ผงชูรสนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยเร่งรากเร่งดอกนะคะ ดอกดกค่ะ เราใส่ไป1ช้อนชาค่ะ พอเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างครบแล้วนะคะ ทีนี้ดาวก็จะ ผสมค่ะทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยถ้าเราทำแล้วใช้ไม่หมดนะ เราก็สามารถที่จะเก็บไว้ใช้วันต่อๆไปได้ค่ะ เก็บไว้ได้นานเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็เอาไปใช้กันได้เลยค่ะ อันนี้จะเห็นว่ามะเขือที่เราปลูกนะคะ ลูกดกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพุ่มใหญ่มากๆเลยค่ะสำหรับการปลูกให้พุ่มใหญ่เนี่ยดาวก็เคยบอกไปแล้วนะคะดาวปลูกหลุมหนึ่งประมาณ 3-4 ต้นเลยค่ะ แล้วก็ตัดต้นที่แบบว่าอ่อนแอออกไปนะคะ ก็จะเป็นเหลือประมาณ หลุมละ 2-3 ต้นเลยค่ะ เวลาใส่นะคะ ดาวก็จะใส่ที่โคนเลยค่ะ อาจจะใช้มือก็ได้นะ แต่อันนี้ก็ทำให้ดูดีหน่อยก็เอาช้อนนะคะ ตักราดโรยไปแบบนี้เลยค่ะสูตรนี้เนี่ยช่วยป้องกันพวกมดเพลี้ยต่างๆนะคะ แล้วยังช่วยทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะ ดอกไม่ร่วงติดผลดกด้วยค่ะ ถ้าเราเห็นแบบว่ามีใบเหลืองๆนะคะ ใบแก่ๆเนี่ยเด็ดออกเลยค่ะที่อยู่ด้านล่างนะคะ ให้มีความโปร่งค่ะ แล้วก็อีกอย่างหญ้าต่างๆเนี่ยเอาออกให้หมดเลยนะคะ เพราะบางทีต้นหญ้าต่างๆเนี่ยทำให้มดมาค่ะ มันชื้นนะคะ ยิ่งทำให้กกเขาเนี่ยมีความโปร่งนะคะ พวกแมลงมดเพลี้ยต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยมากวนเลยค่ะ และการตัดใบเนี่ยนะคะ จะยิ่งทำให้มะเขือของเรานะคะ ออกดอกเยอะด้วยค่ะ เพราะว่ามะเขือบางอย่างนะมัวแต่แบบว่าบ้าใบนะทำให้ไม่ค่อยติดดอก เพราะฉะนั้นไม้ผลเนี่ยเราต้องตัดใบค่ะ แต่ถ้าไม้ที่เรากินใบอย่างเช่น กระเพราโหระพาเนี่ยเราต้องตัดดอกนะคะ สูตรนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับไม้ผลอื่นๆด้วยอย่างเช่นพวกพริกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพวกมะเขือเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือที่เราปลูกไว้ในเข่งนะคะ ก็ติดดอกออกผลดกเหมือนกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีง่ายๆที่เรามาแชร์กันค่ะสำหรับบ้านใครที่ปลูกมะเขือนะคะ ก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปลองปรับเปลี่ยนใช้กันดูค่ะ จะได้มีมะเขือเอาไว้กินนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ